รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันอังคาร 8 พฤศจิกายน 2565 วันนี้วันพิเศษค่ะคุณผู้ชม นี่เตรียมไว้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ได้มาจากสวนนะคะที่ Farm Channel ของเรานี่เองนะคะ กระทงสำหรับลอยกระทงในวันนี้นะคะ แต่ก่อนจะไปลอยกระทงกันค่ะคุณผู้ชมวันนี้ในรายการหลายเรื่องน่าสนใจนำมาฝากกัน แต่ว่าช่วงแรกไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อนในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการแนวทางการส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งตามแผนปฏิบัติราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์ 5 ปี 2566-2570 พร้อมบรรยายพิเศษหัวข้อนโยบายการส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรปี 2566 โดยมอบหมายให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ยกระดับการทำงานให้มีความเข้มแข็งทั้งการทำงานเชิงการพัฒนาการส่งเสริมและงานตรวจการเพื่อป้องกันการเกิดข้อบกพร่องโดยเฉพาะเรื่องการป้องกันการทุจริตภายในสหกรณ์เพื่อยกระดับสหกรณ์ให้มีมาตรฐานสูงขึ้นก่อให้เกิดประโยชน์กับมวลสมาชิกสหกรณ์พร้อมกันนี้ต้องส่งเสริมให้สหกรณ์ดำเนินงานเพื่อที่จะให้ประโยชน์ย้อนกลับไปหาสมาชิกสหกรณ์ให้มากที่สุดรวมถึงการทำงานเชิงรุกให้มากขึ้นเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆซึ่งจะมีผลกระทบต่อขบวนการสหกรณ์นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวเพิ่มเติมว่าในปีนี้ได้มุ่งเน้นให้กรมส่งเสริมสหกรณ์กลับไปดูว่าโครงการต่างๆที่ได้ส่งเสริมให้กับสหกรณ์ไปแล้วนั้นประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนและได้มอบนโยบายเน้นย้ำให้กรมเร่งรัดหาแนวทางลดหนี้สินให้กับสหกรณ์โดยให้สหกรณ์แต่ละจังหวัดสำรวจจำนวนหนี้สินของแต่ละแห่งว่าเกิดจากสาเหตุใดทำไมสมาชิกจึงยังเป็นหนี้ต้องไปแก้ให้ตรงจุดดังนั้นจึงต้องบูรณาการความร่วมมือกันใหม่อีกครั้งเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับสมาชิกสหกรณ์พร้อมทั้งหาแนวทางในการส่งเสริมสนับสนุนโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกโครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้แก่สมาชิกที่ประสบอุทกภัยหรือเข้าร่วมโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ซึ่งจะสามารถเพิ่มสภาพคล่องในครัวเรือนและลดภาระหนี้สินได้ทั้งนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ให้หน่วยงานหลักภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีภารกิจหน้าที่ ในการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนากำกับดูแลสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็งตามหลักธรรมาภิบาล รวมถึงเป็นนกลไกหลักในการขับเคลื่อนนโยบาย แนวทางการพัฒนาของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม มีประสิทธิภาพครอบคลุมสหกรณ์ทุกประเภท และกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศ เป็นหน่วยงานที่ทำงานใกล้ชิดกับสถาบันเกษตรกร พี่น้องเกษตรกรมากที่สุดหน่วยงานหนึ่ง จึงถือเป็นโอกาสที่จะนำนโยบายและมาตรการต่างๆของรัฐบาล กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติในการส่งเสริม แก้ไขและพัฒนาสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร รวมถึงสถาบันเกษตรอื่นๆ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่จะทำให้สมาชิกสหกรณ์เกษตรกรทั่วไปได้ยกระดับการประกอบอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จเป็นองค์ประธานและคณะกรรมการตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญา และงานหัตถกรรม รอบตัดสินระดับประเทศ โดยกรมการพัฒนาชุมชน โดยผ่านเข้ารอบตัดสินระดับประเทศ โดยผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับพระราชทานเหรียญทอง รางวัลรองชนะเลิศจะได้รับพระราชทานเหรียญเงิน และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2จะได้รับพระราชทานเหรียญนาค สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีความมุ่งมั่นในการตัดสินผลงานของผู้เข้าประกวดด้วยพระวิริยะอุตสาหะ โดยทรงทอดพระเนตรชิ้นงานทุกชิ้นด้วยพระองค์เองอย่างประณีตบรรจง และทรงตรัสถามผู้เข้าประกวดถึงแรงบันดาลใจ และรายละเอียดของชิ้นงานแต่ละชิ้น เพราะผลงานทุกชิ้นมาจากความตั้งใจของผู้เข้าประกวด ผู้มี passion ในการสืบสานรักษาต่อยอดภูมิปัญญาบรรพบุรุษให้คงอยู่อย่างยั่งยืน
เจ้าที่เจ้าฐานปลูกข้าวปีนี้อยากได้ข้าวพันธุ์ดีๆจากไสน้อ เอ้ย นู่นไปทางคนนู้น
อยากได้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ไปที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครสิครับ
ฮะเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี
นี่เลยเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนคร ผ่านการรับรองมาตรฐานจากกรมการข้าว
ทนทานต่อสภาพแวดล้อม พร้อมคัดสรรสู่ชาวนาไทย สนับสนุนข้าวไทย เกษตรที่ใช่ ต้องใช้เมล็ดข้าวพันธุ์ดี
ที่นาก็มีเท่ากัน ทำนาก็ทำพร้อมกัน ไถหว่านปักดำก็เหมือนกัน
พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวทำไมไม่เหมือนกัน ข้าวเยอะ ข้าวน้อย คุณภาพข้าวที่ได้ ก็ต่างกันลิบลับ แล้วมันต่างกันตรงไหน
นั่นไง
อ๋อ แค่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวมาปลูกแบบเดิม แค่นี้ก็จบแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีของกรมการข้าว ต้องผ่านกระบวนการผลิต และควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนการผลิตเพื่อให้เชื่อมั่นว่าได้ตามมาตรฐานของกรมการข้าว
อ๋อ อย่างนี้ต้องเปลี่ยน
ข้าวปลูกพันธุ์ดี เชื่อมั่นกรมการข้าว
ถึงเวลาแล้วที่เกษตรกรไทยต้องเปลี่ยน
ดินเปลี่ยน อุปกรณ์พร้อม ลุย เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเมล็ดพันธุ์ข้าวล่ะ
นี่ไง
เดี๋ยว แน่ใจเหรอว่าจะไม่เปลี่ยนเพราะเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ข้าวออกมาดีมีคุณภาพ ต้านทานโรคและแมลงศัตรูข้าว โดยไม่ต้องเพิ่มต้นทุนการผลิต อ่ะ เอาไปลองปลูกก่อน หากเกษตรกรท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตรหรือศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่านนะคะ
ติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารไปเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมในช่วงหน้าโอ้โหยังมีเรื่องราวน่าสนใจค่ะแต่ตอนนี้จะไปลอยกระทงที่ไหนยังคิดไม่ออกเหมือนกันพักสักครู่ค่ะ